คนส่วนมากเนี่ยนะคะเข้าใจผิดว่าการทำการตลาดหรือ Marketing กับการสร้างแบรนด์หรือ Branding เนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน มันอาจจะฟังดูคล้ายกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันในรายละเอียด วันนี้ kenyaku มีคำตอบจะพาไปทำความเข้าใจว่า Marketing กับ Branding ต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ เคลียร์ชัดๆกับ 4 ความแตกต่างระหว่าง Marketing และ Branding 1. ใช้ระยะเวลานานกับใช้ระยะเวลาสั้น Branding คือเป้าหมายในระยะยาว ที่กำหนดตัวตน อัตลักษณ์ บ่งบอกได้ถึงคุณค่าของแบรนด์และอุดมคติ ในขณะที่ Marketing เป็น solution ที่มีเป้าหมายระยะสั้น ที่ต้องใช้เครื่องมือและการสื่อสารหลายรูปแบบเพื่อกระตุ้นยอดขาย 2. ความสม่ำเสมอกับการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ Branding นั้นเป็นการแสดงตัวตนทางธุรกิจให้โลกได้รับรู้ จะมีความสม่ำเสมอและไม่เปลี่ยนไปมา ในขณะที่ Marketing นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนากลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง 3. ความสัมพันธ์กับความต้องการ Branding เป็นเรื่องราวของการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าจำเป็นจะต้องมีการสร้างภาพลักษณ์ในระยะยาว เพื่อสะท้อนให้เข้าไปอยู่ในใจของลูกค้า ผ่านการสร้างความรู้สึกทางอารมณ์ ในทางตรงกันข้าม Marketing เป็นเรื่องของการสร้างความต้องการ กระตุ้นให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าให้เร็วที่สุด 4. สร้างการจดจำกับสร้างยอดขาย Branding คือการสร้างอัตลักษณ์จดจำของแบรนด์ที่เชื่อมโยงกับธุรกิจของเรา ซึ่งแน่นอนว่าภาพจำจะต้องแข็งแรงและมีความแตกต่างมากกว่า เพื่อให้ลูกค้ายอมที่จะจ่ายเงินซื้อได้มากกว่าเช่นกัน ขณะที่ Marketing เป็นเรื่องการใช้เครื่องมือต่างๆ ในการกระตุ้นยอดขายทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้า การสอบถามข้อมูล และการค้นหาข้อมูล ดังนั้น Branding และ Marketing เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ควรใช้ควบคู่กันจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้ หากใช้ทั้งสองสิ่งนี้อย่างถูกต้องนะคะ ก็จะสามารถเอาชนะคู่แข่งในตลาดได้ โดยการครองใจลูกค้าอย่างยาวนานค่ะ และผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองเนี่ยสามารถติดต่อ kenyaku มาได้เลยค่ะ kenyaku มีทีมเภสัชกรและผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษา รวมถึงทีมการตลาดคอยให้คำแนะนำในทุกขั้นตอน kenyaku พร้อมเป็น partner ที่ดีสำหรับคุณค่ะ ติดต่อมาได้เลยที่ Facebook kenyaku และ Line @kenyaku ค่ะ